วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปสั้นๆอันนึงนะนะ ที่เป็นคลิป short short นี่คือ short ไม่ใช่ ไม่ใช่ YouTube เลยนะ นี่คือคลิปสั้นที่สั้นมาก เพราะเป็นหนูได้แกะไม่พอแล้วแล้วไปสามคลิปสามคลิปแล้ว เออเฮ้ยเจ็บใจ โอเค แต่หนูจะบอกให้ว่าคุณต้องฟาร์มให้ถึงเลเวลเยอะๆ แล้วคุณก็ค่อย restart เอาโค้ดเดิมที่ผมใส่ คลิปที่แล้วมาใส่คลิปนี้ คลิปนี้จะได้ดีขึ้น เข้าใจไหมหมุนติ้ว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 หมุนติ้ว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  โอเค และสมมติว่าท่านผู้ชมฟาร์มถึงเลเวลพันและ restart ใหม่ท่านผู้ชมจะได้ประมาณ ห้าแสน ใช่ห้าแสน โอเคโอเคโอเค เมื่อพี่โมได้ละ วันนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนลึกกันนะจ๊ะ นี่แค่คลิปขดเฉยๆ